สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆทรงหรู VIP สไตล์ Nissan Teana นะครับคันนี้เครื่อง 2.0 นะครับ ออโต้ปี 2010 เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆเลยครับ ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็ก 18 ภายในงามภายนอกก็งามครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ จัดทรงมางามๆนะครับ สไตล์ VIP ล้อเต็มซุ้มสวยๆครับ ล้อ 18 ยางดอกเต็มแม็กงามๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ใครที่กำลังหา Nissan Teana นะครับ กับทรงหรูๆสไตล์นี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ครับ ทั่วไทยจัดได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ กับรถสมบูรณ์สภาพสวยๆ ใครที่สนใจชอบใน Nissan Teana นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Teana ขับในแฟนเพจนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเป็นมือเดียวป้ายแดง และก็ไม่เคยชนด้วยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ภายในเป็นเบาะหนังดำนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจ keyless เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังนะครับ รถสมบูรณ์สวยๆนะครับ มีเครื่องเสียงให้นะครับ คันนี้ มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจ keyless นะครับ กับรถทรงหรูดูดีชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เบาะหนังสภาพใหม่เอี่ยมดูแลมาดีนะครับ คันนี้เกรด A พรีเมียมจัดไปได้ครับ สวยหรูตามสไตล์ของ Nissan Teana นะครับ ใครไม่มั่นใจก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ 269,000 บาทนะครับ คันนี้ผ่อนได้ 5,000 นะครับ ผ่อน 7 ปีก็ได้นะครับ ผ่อน 6 ปีก็ 5,000 ไปปลายๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ใครสนใจก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราคัดและเช็คเรียบร้อยภายในสวยสะอาดสภาพงามมากๆนะครับ ไมล์แท้นะครับ 170,000 ประมาณนี้นะครับ ใครถูกใจเข้าใจก็มาชมมาเช็คดูได้ครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ หาเอาไปใช้งานขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับผมคัดและเช็ค การันตีว่าไม่มีชนเลยครับคันนี้รถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน ยางดอกเต็ม แม็กงามๆแม็ก 18 นะครับ ใส่เข้าไปเต็มซุ้มนะครับ ใครที่สนใจแนวนี้สเต็ปนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นรถสวยๆ สภาพงามๆ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส มือเดียวป้ายแดง นี่เลยครับนำมาฝากนะครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับสำคัญคือรถมือสองต้องมีความเข้าใจครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมตามแฟนเพจแฟนคลับของเทียน่านะครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ท่านจะใช้ได้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณ